ตอนแรกเขมรไปปั่นข่าว
อืม
บอกว่าเขมรโดนยิงแถวแถวคนาไหนดูคลิปหน่อยสิมีการปั่นข่าว
ค่ะ
และเดี๋ยวจะบอกว่าเป็น fake news นะฮะนี่ฟังดูสักนิดนึง
ស្រាប់តែមកស្ខ្ញុំដើរមកខាងបងបងនោះទៅមកខាងស្រាប់តែមកស្បក់លន់វែវលើក្បាលមកដៀងមកក៏ក្បែរខ្ញុំហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏ប្លង់ដួភីងពេលដួភីងទៅក៏ដួភីងខ្ញុំដួភីងហ្នឹងខ្ញុំមិនតន់ដឹងដែរដួភីងទៅមកបងនេះបានមកតិចបានដឹងទៅចុកពោះទៅក៏ទៀបមើលឲ្យមើលពោះក៏ឃើញដាច់ដាច់ទៅក៏ចុកកាន់ខ្លាំងទៅទៅជាខ្ញុំដំបងហឹងតិចតិចទេពេលនៅស្ដាប់លើដល់ពេលហឹងតិចអត់ទៅក៏បានឃើញបងបងមកជួយលើកគ្រាទៅគ្រាទៅដល់ពេលដាក់រឹងដាក់អីទៅខ្ញុំបាត់ស្មារតីពីនោះមករហូតហ្នឹង។
คุณผู้ชมครับอันนี้มีข่าวของทางคนเขมรเขาอ้างว่าวันที่30ตุลาเขาอ้างว่าทหารไทยยิงกระสุนใส่เขมรที่ยืนอยู่ที่วัดคนาลูกโป่งเล็ก ภาษาเขมรเขาเหรอวะเนี่ยลูกโป่งเล็กชนทรัพย์สินทหารเขมรน่าจะเป็นกระสุนมากกว่าแต่เวลาเราถอด
เออ
Google ออกมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ภาษาเข้าใจว่า Google ก็คงอ่านเขมรไม่แตกเหมือนกันเนี่ยนะฮะเลยใช้คำว่าลูกโป่งเล็กชนทรัพย์สินทหารเขมรน่าจะเป็นลูกปืนเล็กเนี่ยนะฮะทหารเขมรรับคำสั่งยิงกับทหารไทย แต่ไม่ยอมเปิดเผยว่ายิงตอนไหนเอานี่ฮะแล้วล่าสุดคืออะไรป่ะมันมีคลิปหนึ่งทีมงานขึ้นคู่กันหน่อยแล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์เนี่ยว่าเขาโดนยิงอะไรยังไงเนี่ยนะฮะคือคลิปนี้เมื่อวานเราเพิ่งเปิด
ค่ะ
ว่าทหารไทยเนี่ยเราก็ไปอยู่ตรงคนาจริงๆถูกไหม
อืม ค่ะ
แล้วดูเหมือนกับทหารเขมรเนี่ยไล่ให้ทหารไทยออกไปอยู่ๆก็มีคลิปของคนเขมรซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นอ้างว่าคนเขมรทหารเขมรครับโทษทีถูกทหารไทยยิงตอนนี้พิการด้วย
ค่ะ
โดยรัฐบาลต้องการขอรับบริจาคเปิดบัญชีอีกแล้ว
อืม
คนดีอีกแล้วที่เขมรนี่ระดมเงินฮะ
ค่ะ
ล่าสุดจากการตรวจสอบไม่จริงนะฮะพี่น้องเขมรไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่า เขามีอินฟูเขมรบ้างไหมที่นั่นน่ะมีป่ะ
มี
น่าจะมี
น่าจะมีค่ะ
ก็เลยสร้างข่าวนี้แล้วเปิดบัญชีรับบริจาค แล้วก็เหมือนกับว่ามีการเอา QR code ลงมาด้วย อ้างว่าคนเขมรโดนทหารไทยยิงที่ปราสาทคนา เปิดรับบริจาคอีกแล้วเห็นไหมฮะมีเสียงใช่ไหมตอนเขาบรรยายอ่ะ รับบริจาคละรัวเลยเนี่ยนะฮะ
បាទកងទ័ពជួរមុខដែលគាត់ពលីក៏ដូចជាធ្វើការបម្រើជាតិនេះបងប្អូនអាចបាញ់តាម QR code ហ្នឹងហើយ QR code ហ្នឹងគឺជា QR code របស់ភរិយា
ครับคุณผู้ชมฮะ ล่าสุด เดี๋ยวเปิดคลิปของที่เขากุข่าวค้างเอาไว้นะเราไปเจออดีตผู้ใหญ่บ้านคุณวีรวัฒน์พันธสินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณวีรวัฒน์เล่าว่ายังไง
คุณวีรวัฒน์ผู้ใหญ่นะคะเล่าให้ฟังบอกว่าได้รับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่คือปกติเนี่ยถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรหรือมีการยิงกันแบบนี้ต้องได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่นะคะและยืนยันว่าคลิปที่เห็นเนี่ยส่วนตัวมองว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตหรือไม่ก็เป็น fake news ของเขมรค่ะเพราะว่าคลิปที่เห็นเหมือนกับว่า ผู้ใหญ่บอกจะเห็นมาก่อนหน้านี้นะประจวบกับข้อมูลที่ได้รับจากทางทหารในช่วงเวลาที่ทหารเขมรคนนี้กล่าวอ้างก็คือประมาณวันที่ 30 ตุลาคมที่ว่าเนี่ยไม่ได้มีการรายงานว่ามีเหตุการณ์ปะทะแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเรามีทหารอยู่ตามแนวชายแดนที่ตรึงกำลังก็คือกองกำลังฝ่ายช่างกับกองทหารสู้รบค่ะจะมีแค่ทหารเขมรที่ยกพวกพร้อมกับอาวุธครบมือมาคุมเชิงตอนที่ทหารช่างของเราเข้าไปทำถนนนะคะตอนนั้นทหารช่างก็มีการรายงานว่ามีเขมรประมาณ60คนเดินเข้ามาเพื่อขัดขวางการทำถนนของทหารช่างไทยเราทหารไทยกลัวจะมีปัญหาก็เลยถอยออกมาซึ่งยอมรับว่าที่ผ่านมาเขมรชอบยิงปืนเล็กอยู่ในพื้นที่ฝั่งเขมรเป็นประจำแต่ไทยเราต่างหากที่ไม่ได้มีการใช้กำลังแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นคลิปที่ผู้ใหญ่บอกน่าจะเห็นมาก่อนหน้านี้หรือไม่ก็ fake news เป็นการโจมตีใส่ร้ายถามว่าลักษณะที่ปรากฏในคลิปนะคะเป็นทหารเขมรจริงหรือว่าเป็นแค่บุคคลทั่วไปอดีตผู้ใหญ่บ้านมองว่าเป็นไปได้ว่าคลิปน่าจะเป็นทหารเพราะว่าเขมรไม่ได้เรียบร้อยหรือว่าอยู่ในระเบียบเหมือนกับทหารไทยค่ะ
คุณอยู่เหมือนกับเห็นสอง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง ไปดูไปมันไม่น่าจะใช่ ในพื้นที่ของ แนวบริเวณปราสาทคนาอาจจะ เกิดจากการสร้างภาพ อันที่อาจจะ มาได้รับบาดเจ็บเองก็ทำงานได้รับบาดเจ็บเองก็หาว่า โดนยิงถ้าโดนยิงขนาดนั้น ป่านนี้มันก็ ไม่ใช่จะเดือดแล้ว ในชุดของหน่วย ทหารที่อยู่ในพื้นที่มันก็ต้องมีได้ยินข่าวมาบ้างแหละ แต่ได้ยินแค่ว่ามันเขาก็ยิงในส่วนของฝั่งข้างล่าง ของ ทางกัมพูชาเอง แต่ทางไทยว่าไม่เคย มีการได้ยิงตอบโต้อะไรเลยทางนี้ การขนกำลังน่า จะยังไม่มีนะ มันมีแต่ ขนเครื่อง มือที่มาทำในเรื่องของไอ้ สลิงทำ แท่นสลิงทำกระเช้า ขึ้นมาแค่นั้นแหละในหน่วยของที่เสริมกำลังน่าจะยัง แต่ว่าตอนนี้เขากำลังทำแท่นฐานอยู่แค่ฝั่งของเขา เขายังไม่ทำขึ้นมาทำฐานอยู่ตรงที่ชะง้อย
เพราะฉะนั้นก็เราเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ที่เขาก็มีการเปิดรับบริจาคกลับมาอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดอันนี้ไม่ได้ระบุว่าที่ไหนแต่เหมือนเขมรก็ถ่ายเอาไว้แล้วก็แอบถ่ายทหารไทยอีกเหมือนกันในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ทหารไทยกำลังลาดตระเวน
ค่ะ
เขมรเนี่ยอยู่แนวสูงตะโกนถามทหารไทยว่ามากี่คนก่อนที่ทหารเขมรจะบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ท้ายคลิปเขมรยังตะโกนถามภาษาไทยว่ามากี่คนก่อนที่ทหารไทยตอบว่า50คนแต่ปรากฏว่าเขมรเหมือนพูดเย้ยๆใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะพูดเย้ยๆประมาณว่าแปลเป็นไทยเนี่ยนะคะคือทหารเปรียบเทียบทหารเขมรเปรียบเทียบทหารไทยเหมือนว่าเดินลาดตระเวนเหมือนวัวเหมือนสัตว์
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดินตามสบาย
រាប់រាប់រាប់
រាប់ណាស់គាត់មុខអស់លីង
នេះនៅមុខឯងនេះកំពុងតែប្រៅប្រែចូលមក
คุณผู้ชมหูลาดตระเวนใกล้กันมากนะเมนะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ย เขาหาว่าเราเหมือนวัว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
หูเราเพิ่งเห็นว่าทหารเราเดินป่าเขาเดินกันอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
มันก็เสี่ยงกันนะถ้ายังปะทะกันอยู่นี่คือคงมีสวนกันอะ
ค่ะ
นี่50คนใช่ไหมเราเดิน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
เดินเป็นกลุ่ม
อีกอันหนึ่งเป็นภาพเพราะตอนนี้คันแมกีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งกำลังจะเข้าไทยด้วยคุณผู้ชมฮะถึงแม้จะเป็น depression ก็ตามแต่พรุ่งนี้ฝนจะตกหนักล่าสุดเห็นบอกว่าเขมรได้รับอิทธิพลด้วยนะครับเม
อืม ค่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
คลิปแรกเป็นตอนกลางคืนค่ะเดี๋ยวจะเห็นว่าลักษณะของฐานทหารเขมรก็ถูกพายุถล่มเสียหายข้าวของกระจัดกระจายเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเห็นของ ที่อยู่ในฐาน
กดโรงเด็ก โอ้បើមកគល់មកប្រខ្យល់នេះសាហាវមកបាក់រោគតិចអើយយ៉ានេះទឹកដោះម្ដាយថ្លៃនេះបាក់កិនពីលើអត់អី
มีอีกคลิปกลางวันนะคะ
มีอีกอันหนึ่งครับเมย์
มีอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นช่วงกลางวันค่ะจะเห็นลักษณะต้นไม้ใหญ่หล่นทับฐานนะคะน่าจะเป็นที่พักกองกำลังเขมรเนี่ยแหละค่ะได้รับความเสียหาย
นี่
អូនគាត់រោគដេកតិចខ្ទេចអស់
คนที่ว่าทหารไทยเป็นวัวนะเห็นไหมนี่โดนเล่นเลยโดนเล่นเลย
ខ្យល់ យប់មិញខ្យល់ដល់កឥឡូវមិនទាន់
นี่ อ่ะคุณผู้ชมฮะแต่บ้านเราก็ต้องเตรียมตั้งรับเล่าไปแล้วในลุยหนึ่งนะฮะพรุ่งนี้ใช่ไหมเอ๊ะวันที่ 7
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้
วันที่7 วันนี้
เริ่มต้นทางอีสานเริ่มโดนค่ะ
7กับ 8 เนี่ยนะครับอีสานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดขอกลับมาเนี่ยพูดอีสานแสดงว่าอย่างศรีสะเกษเองเนี่ยคือวันนี้คุณผู้ชมครับ มันมีอันหนึ่งที่วันนี้เรากำลังติดตามนั่นก็คือ
ค่ะ
เรื่องกรณีที่วันนี้ เห็นบอกว่าที่ฐานภูมะเขือศรีสะเกษพันโทจักริดขุริรังผู้บังคับกองพันทหารราบที่11หน่วยเฉพาะกิจที่1นะครับกองกำลังสุรนารีเขาจัดพิธีลำลึกถึงการจากไปของสิบโทต่อพงพันดวงทหารกล้าผู้เสียชีวิตอ๋อวันนี้ครบ100 วันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้เร็วมาก
นี่ฮะเร็วมากคุณผู้ชมครับ อ๋อนี่แล้วภูมะเขือคือสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุด
อืม ค่ะ
ทีมงานถ้าเป็นไปได้ลองเอาวันปะทะภูมะเขือมาหน่อยที่มีคลิปอะที่ยิงกันระเนระนาดเลยตอนนั้นอะ นี่ฮะและนี่คือน้องที่จากไป นี่เดี๋ยวลองย้อนภาพนั้นขึ้นมาสักนิดหนึ่ง100 วันเร็วมากเลยนะเมย์เนาะ
อืมใช่ค่ะ
นี่ฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวย้อนภาพมีคลิป
พร้อมรบระดับสูง
ปะทะที่ภูมะเขือนี่ถ้าท่านจำกันได้
เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับโดยการนำของหน่วยที่เป็นหน่วยพร้อมรบระดับสูงมานำปฏิบัติซึ่งการปฏิบัติของ หน่วยที่นำปฏิบัติมีความจู่โจม มีความ รวดเร็วใช้แรงกายแรงใจ ทั้ง
โดยเบื้องต้นเนี่ยในคลิปนี้คุณผู้ชมครับ คือพันโทจักริดบอกว่าน้องต่อพงได้เสียสละในการปกป้องประเทศและก็เสียสละในการปฏิบัติคือจริงๆน้องเนี่ยเห็นบอกว่าปกป้องที่อ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เขารำลึกที่ภูมะเขือ
ค่ะ
นี่ครับแล้วก็ทำหน้าที่ชายชาติทหารในการปกป้องแล้วก็วันนี้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาร่วมกันยืนไว้อาลัยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนี่คือครบ100 วันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ ในช่วงของการครบ100 วันของเหล่าทหารที่จากไปปรากฏว่าวันนี้ที่101เดี๋ยวขอกลับมาตรงนี้ที่หนึ่งที่101พลเอกอมฤตบุญสุยาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกคุณผู้ชมคงทราบท่านลงพื้นที่อีสานพอดีเมื่อวานนี้ท่านไปเยี่ยมบ้านที่โดนระเบิดแล้วก็ไปเยี่ยมบรรดาเหล่าทหารที่เสียชีวิตวันนี้ปรากฏว่าท่านเดินทางไปที่บ้านของกำลังพลที่เสียชีวิตนะครับก็คือสิบเอกจิรายุทธสิงห์อ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สิงห์อ้น โดยอยู่ที่101โดยวันนี้ท่านผู้ช่วยผบ.ทบ.จริงๆตอนที่ท่านไปถึงเนี่ยท่านได้เดินทางเข้าไปสักการะด้วยใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์ทหารกล้าพันตรีจิรายุทธสิงห์อ้นเนี่ยแหละนะครับเพราะหลังจากเสียชีวิตก็มีการเลื่อนยศถูกไหมครับ
ค่ะ
และก็นอกจากนี้เห็นบอกว่าได้มีการเขาเรียกอะไรมอบประตูรั้วป่ะเป็นประตูรั้วเหล็ก
ใช่ เป็นประตูบ้านแบบอลอยหล่อนะคะรำลึกวีรกรรมการปฏิบัติหน้าที่ของทหารซึ่งคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วัชระธิติเปรมชัยประธานบริษัท ของศักดิ์สิทธิ์อลลอยสแตนเลสอินเตอร์จำกัดนะคะได้ก่อสร้างประตูรั้วอลลอยติดตั้งมูลค่าการก่อสร้าง 500,000 บาทให้กับบ้านของครอบครัวสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นค่ะโดยมีทั้งท่านนายอำเภอจตุรพักษ์พิมานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายปกครองร่วมรับมอบด้วยค่ะเนี่ยค่ะท่านนำไปมอบให้
นี่ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ ท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมเอ๊ะหรือพูดคุยไหมมีไหมแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องชายแดน
มีค่ะ มีค่ะ ตอนเยี่ยมเยียนค่ะ
มาในช่วงเยี่ยมเยียนก็คือมาให้กำลังใจโดยท่านเองก็บอกว่าวันนี้การเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็กล่าวชื่นชมในการเสียสละของเหล่าทหารที่พิทักษ์ปกป้องแผ่นดินไทยซึ่งกองทัพไม่ทอดทิ้งนะครับโดยเฉพาะครอบครัวของกำลังพล
มาก็ได้ถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนทั้งในส่วนของ ผู้ที่ สูญเสียจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ทางสิบเอกอมรินทร์สิบตรีธีรยุทธ์แล้วก็ สิบเอกธีรยุทธ์นะครับที่จังหวัดนี้ที่3รายนะครับที่ผ่านมาเยี่ยมครอบครัวแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกองทัพบกเองเนี่ยก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะดูแลจริงๆแล้วมีแนวทางเลยคือตั้งแต่ก่อนนะครับก่อนปฏิบัติหน้าที่เราก็ดูแลเป็นยามปกติของเรื่องของกองทัพบกอยู่แล้วนะครับในเรื่องสิทธิเรื่องครอบครัวเรื่องต่างๆระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็รวมทั้งหลัง เมื่อเขาได้รับประสบการสูญเสียเนี่ยเราก็ต้องอะไรเหมือนครอบครัวเดียวกันเราก็ต้องมาคอยดูแล
นี่ครับก็ถูกครับเมื่อพวกเขาปกป้องประเทศชาติผู้บังคับบัญชาเองก็ต้องให้การดูแลครอบครัวที่เหลืออยู่ด้วยอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับวันนี้ที่มุกดาหารเห็นบอกว่าเป็นครอบครัวของจ่าโตใช่ไหมครับ
ค่ะ
จ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภา เรียกกันว่าจ่าโตซึ่งท่านนี้เองเนี่ยก็เสียชีวิตในช่วงรอยต่อ วันที่มีการปะทะกันใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
วันนี้ทางครอบครัวเองเนี่ยได้มีการทำบุญ100 วัน โดยวันนี้เห็นบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของจ่าโตก็บอกว่าดีใจถึงแม้ว่าลูกจะจากไปแล้วแต่เชื่อว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ และก็ที่สำคัญคือวันนี้สิ่งที่พ่อแม่ของจ่าโตพูดมาคำหนึ่ง ท่านก็คงดูเรื่องปราสาทตาควายยอมรับว่าเสียใจเรื่องปราสาทตาควายใช่ไหมเมย์
อืม ใช่ค่ะ
ที่ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าตาควายถูกเขมรยึดอยากให้ทหารลบไปเลยแล้วยึดตาควายกลับมา
แต่ร่างกายเขา ก็ได้สูญเสียไปแล้วสละชีพเพื่อชาติไปแล้วครับเพื่อประเทศชาติ ก็รู้สึกเสียใจครับเพราะการบริหารจัดการของรัฐบาล มัน ไม่รู้จะพูดแบบไงครับคนที่เสียสละเพื่อชาติไม่ใช่ว่าจ่าโตคนเดียว เพื่อนๆและน้องๆทหารทุกๆเหล่าทุกนายนะครับผมก็รู้สึกเสียใจ ในการบริหารจัดการ ของ ภาครัฐล่ะครับที่ไม่เป็นกลางในการ ปกป้องอธิปไตยของชาติของประเทศชาติ
พอได้ดูข่าวเรื่อง
เพราะฉะนั้นก็คือก็ยอมรับว่าเขาคุณพ่อมีลูกเป็นทหารก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจเรื่องตาควายด้วยเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันวันนี้เรื่องเฉลยศึกที่ได้เล่าไปในช่วงลุยชนข่าวหนึ่งคือกำหนดการเนี่ยถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนก็น่าจะเป็น
ค่ะ
12 แต่ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านบอกว่าถ้ายังไม่ทำตามข้อตกลง
ค่ะ
12 ก็อาจจะยังไม่ใช่ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมที่ต้องเปิดเรื่องเฉลยศึกให้ดูรู้ป่ะคือพอตั้งแต่ตอนช่วงที่1เนี่ยเห็นบอกว่าทหารเขาเนี่ยอยากจะขอทำฟันคนละหมื่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
คือโดยหลักมันคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
อยู่ๆพี่มาเรียกร้องจะขอทำฟันทั้งที่วันนั้นพี่ยิงกับเราอยู่ล่าสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้คนไทยเนี่ย หลายคน ไม่อยากให้กลับ
อืม
ไม่อยากให้ส่งกลับแม้กระทั่งทีมงานลองขึ้นเพจนี้กำหนดการวันที่ 12อ่ะเอาขึ้นมาหน่อย คือจุดผ่านแดนที่จะต้องส่งกลับเนี่ยถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนก็คือบ้านผักกาดที่จันทบุรีถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยแล้วจะมีคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยจะต้องมาดูด้วยกลายเป็นว่าเราดูแลพวกอริราชศัตรูเนี่ยดีมากดีมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะเราได้ไปคุยกับคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์แกเป็นพรานป่าเมแล้วแกเองเนี่ยเห็นบอกว่าเคยถูกจับไปเป็นเฉลยศึกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แกบอกว่าวันที่แกโดนจับเนี่ยเดี๋ยวขวามือเปลี่ยนเป็นหน้าพี่สมศักดิ์หน่อยก็ได้ พี่สมศักดิ์เคยโดนจับเป็นเฉลยศึกบอกกับเราว่าไม่ได้อยู่ดีกินดีเหมือนกับไอ้พวกนี้นะ
อืม
พี่แกเล่าว่าไงแกบอกต้องโดนเขมรมาบังคับอ่ะ
ใช่ค่ะทำงานทำทุกอย่างให้เขมรที่เขาใช้ให้ทำด้วยค่ะตอนนั้นเป็นเฉลยศึกเพราะว่าไปอยู่ฝั่งกัมพูชามาก่อนเมื่อปี 2528 ออกไปหาของป่ากับเพื่อนถูกทหารกัมพูชาจับตัวไปเป็นเฉลยศึก3ปี8เดือนนะคะตอนนั้นทั้งตัวพี่เขากับชาวไทยรวม30กว่าคนถูกขังเอาไว้ในห้องกรงอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งของจังหวัดสตึงเตรงกัมพูชาซึ่งตอนนั้นที่ไปอยู่เขาก็ให้ทางด้านของพี่ๆกับเพื่อนคนไทยทั้งหมด30กว่าคนนะคะก็คือพี่สมศักดิ์กับเพื่อนๆเนี่ยทำทุกอย่างที่ทหารเขมรใช้ให้ทำทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ค่ะส่วนเรื่องอาหารการกินกินแค่ข้าวคลุกกับเกลือกับน้ำปลา
นี่และอันนี้กินแบบข้าวหลุมยังดีเลยอ่ะถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาบอกบางวันก็มีเนื้อหมูให้แต่นานๆครั้งนะคะทางเฉลยอย่างพี่สมศักดิ์ก็เคยถามทหารกัมพูชาว่าทำไมถึงให้กินแค่ข้าวแบบนี้ข้าวกับเกลือข้าวกับน้ำปลาทหารกัมพูชาตอบกลับมาว่าจะกินเยอะทำไมกินเยอะแล้วทำงานได้แค่ไหน
จริงๆเราควรจะให้แบบมันไปกู้ทุ่นระเบิดบ้างนะใช่ไหมอันนี้ขออนุญาตเถอะคือเวลาของเราโดนจับไปอ่ะอย่างคุณวีระสมความคิดอ่ะที่แกโดนจับไปอันนั้นจำได้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนั้นก็มีปัญหางอนแง่นกันอยู่เนี่ยนะฮะเห็นบอกแกไปนอนอยู่ในคุกใช่ไหมหนูกัดหัว
อืม ค่ะใช่
นี่ แล้วเวลาเราเอาเข้ามาดูแลเนี่ยคือคนละเรื่องเลยแผลเผลอก็ไม่มีถูกไหมต้องตรวจสุขภาพด้วยไม่งั้นเดี๋ยวนานาชาติประณามแต่ตอนเราไปอยู่กับเขาดูแลเหมือนหมูเหมือนหมาเลย
อืม ใช่ก็ให้กินข้าวแค่ข้าวคลุกเกลือข้าวคลุกน้ำปลาค่ะแล้วที่นอนก็บอกว่าต้องนอนอยู่ในห้องเดียวกันกับห้องส้วมเรียกได้ว่าความเป็นอยู่ลำบากเพราะโดนขังอยู่ในห้องกรง สิ่งที่พี่สมศักดิ์กับพวกอีก30คนโดนจับไปเป็นเฉลยศึกที่กัมพูชาลำบากกว่าเฉลยศึก18คนที่มาอยู่ในการดูแลของไทยมากพี่สมศักดิ์บอกเห็นเฉลยศึกทั้ง18โอ้โหมีแต่กินอาหารดีๆได้หลับนอนได้รับการดูแลที่ดี
อืม
นั่งกินนอนกินอะไรก็ไม่ต้องทำต่างจากกลุ่มพวกพี่สมศักดิ์ที่ไปอยู่อย่างยากลำบากโดนใช้ให้ทำทุกอย่างนะคะพี่สมศักดิ์แกก็เลยบอกอยากเสนออีกหนึ่งข้อตกลงให้กับรัฐบาลกับผู้นำบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยตัวเฉลยศึกทั้ง18คนเพราะตอนนี้เขายังไม่ยอมทำตามข้อตกลงของเราเลยและอยากให้เราได้ปราสาทตาควายก่อนถึงจะคืนเฉลยศึกทั้ง 18คนให้กัมพูชาไม่ดีกว่าหรอเพราะว่าปราสาทตาควายอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะส่วนพี่สมศักดิ์เองแกบอกแกกังวลเรื่องพลานหิน8ก้อนนะถึงแม้ว่าทหารไทยของเราจะอยู่บนหน้าผาพลานหิน8ก้อนแต่ด้านล่างทหารกัมพูชาเขาชินพื้นที่เพราะเขาอยู่ตรงนั้นมานานเขาทำถนนไว้ล้อมพื้นที่พลานหิน8ก้อนไว้หมดทั้งซ้ายขวาหน้าแล้วก็มองว่ามีการปะทะกันครั้งหน้ากัมพูชาอาจจะอยากขึ้นมายึดครองพื้นที่ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าความสูงมันเทียบเท่ากับภูมะเขือที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ
อืม นี่ คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมพรานหิน8ก้อนก็คืออยู่ที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
และถ้าเดี๋ยวเป็นไปได้ลองเอาภาพกราฟิกขึ้นมาหน่อยที่มันสร้างทางขึ้นมาจ่อขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะฮะจากตีนเขาลากขึ้นมาเป็นทางจะมาอยู่ใกล้กับแนวขนานด้านบนกับทหารไทยแล้วนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเขมรแม้จะยังตีพลานหิน8ก้อนไม่ได้แต่สมัยก่อนถ้าเราปล่อยก็โดนยึดอยู่ดี
ค่ะ
จนปัจจุบันพลานหิน8ก้อนทหารไทยอยู่เหมือนไทยอยู่บนภูแต่เขมรสร้างถนนขึ้นมาเพื่อจะให้ขึ้นมาถึงบนภูแล้วเหมือนกัน ฟังเสียงหน่อยฮะคนที่เคยโดนจับเป็นเฉลยฮะ
เรื่องเฉลยศึกนะพ่อก็เคยเป็นเฉลยศึกมาก่อนนะ ถ้าสมควรไหม ถ้ามันปกติมันก็ ปล่อยได้ถ้าเป็นเหมือนพ่อเนี่ยถ้าไม่สงบจริงๆเขาไม่ปล่อยนะ
อย่างตอนนี้พ่อคิดว่าเขาทำตามข้อตกลงเราไหม
มันไม่ทำอ่ะ
แล้วอย่างอาวุธพ่อคิดว่าเขายอมถอนออกหมดตามที่เราเรียกร้องไปไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
เพราะอะไร
มันทำรู พวกเขมรมัน ฉลาดนะ
สิ่งที่ฉลาดคือยังไงครับพ่อคิดว่าเขาทำอะไร
ที่เคยเห็นนะมันต้องทำปืนทำเอาไว้ในรูเลยขุดหลุมแล้วก็
คือไม่ได้ซ่อนในป่าในตะข่ายแล้ว ขุด
มันจะขุดหลุมแล้วก็เอาปืน ฝังไว้แค่ รู นิดเดียวเอง
ครับอย่างนี้มัน ก็คือ ตบตาพวกเราไหมอย่างนั้นพ่อ
ไอ้พวกรถเนี่ยมันถอยได้พวก ไอ้พวกแบบรถไอ้ ลูกปืนใหญ่ๆใช่ไหมไอ้งั้นมันทำให้เห็นได้แต่ไอ้พวก ไอ้105พวกเนี้ย
อ๋อพวกกระสุนนะ
พวกกระสุน105เนี่ยมันฝังในดินได้มันเฮ็ดทำบังเกอร์ได้แล้วมันก็เอาไปไว้แล้วก็ปก
อันนี้เราได้ข้อมูลมาจากไหนพ่อเราเคยไปเจอหรือว่าเราใส่
ก็ผมไปอยู่กับเวียดนามมาผม เคยเป็นเฉลยศึกมาไง
อย่างตอนนั้นเนี่ยเล่าย้อนกลับไปหน่อยปีไหนนะที่พ่อโดนจับพ่อไปทำอะไรถึงเขาจับไป
ปี 28ผมขึ้นภูเขาไง
ตรงไหน
เมื่อก่อนมันไปหาล่าสัตว์ล่าอะไร
ตรงพลานนี่เหรอ
พลานแปดก้อนนี่แหละ
อ่า
ออกข่าวมาผมก็มองดูอยู่เฉลยศึกบ้านเรานะมัน ใจบุญสุนทานไงนั่งกินนอนกินได้ไหม อะไรก็ไม่ได้ทำมานั่งกินแต่กินข้าวอย่างเดียว ผมเป็นเฉลยศึกผมไปทำงานนะถึงจะได้กินข้าวข้าวกินไม่อิ่มอีกด้วย ถามเลยนะตาหลงก็เคยไปด้วยกันนั่นแหละ
กินเท่าไหร่ที่ว่ากินไม่อิ่มพ่อ
กินข้าวสารวันหนึ่งเขาให้กินครึ่งกิโลต่อวันนะตอนเช้าไม่ได้กินขีดหนึ่ง
กิโลนี่คือ
อาหารก็น้ำเกลือ ต้มน้ำเกลือใส่ขมิ้นตอนแรกผมนึกว่าน้ำปลา
อย่างวันดีๆวันอาหารดีที่สุดคืออะไร
อาหารดีที่สุดก็ เนื้อหมูก็มีแต่ว่ามันต้องแบ่งกันคนละ ต้องนับเอาเนื้อมาแบ่งกันอีกนะไม่ใช่ เอามากินแบบเหมือนบ้านเรานี่
ในฐานะที่เราก็เคยเป็นเฉลยไปอยู่กัมพูชามาก่อนพ่ออยากจะฝากถึงผู้นำที่เขามีอำนาจในการที่จะปล่อยตัวเฉลยศึกนี้ให้เขาพิจารณาตรงไหนบ้างครับก่อนที่จะปล่อยจริงๆ
โอ้ย ถ้าจะคิดจะปล่อยผมว่าให้มันสะดวกกว่านี้หน่อย
อาวุธพ่อก็บอกว่ามันยังมีซ่อนอยู่
ยังมียังไงผมก็เชื่อเลยผมเพราะ
แล้วเรื่องระเบิด ผู้ช่วยเราไหมพ่อคิดว่า
ไม่มีแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเราไอ้เรื่องระเบิดที่มันจะกู้อะ
ผมถามเพิ่มเติมนิดนึงพ่อบอกว่ามีข้อมูลว่าเขมรจะมีเทคนิคโดยการอาวุธไปซ่อนไว้ในใต้โพรงใต้หลุมอันนี้พ่อไปได้ข้อมูลมาจากไหนนะ
ก็เคยเห็นไงเขาวิหารก็ยังเห็นเลยมันเอาไปไว้ในหลุมนะฝัง เอาไว้รูนิดเดียวเอง
นี่ของเรากินอะไรนะขมิ้นกับเกลือ
อืม
และดู18คนกินดินี่ทางด้านลุงแกบอกว่าแกเห็นข่าวและประเด็นคือแกพูดถึงพลานหิน8ก้อนเพราะแกโดนจับเป็นเฉลยที่นั่น
ค่ะ
ซึ่งเขมรนี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมกลับมาตรงนี้ฮะพอแกบอกว่าพลานหิน8ก้อนคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าใครลืมเอาขึ้นเพจให้ดูหน่อยคือณวันนี้พลานหิน8ก้อนก่อนปะทะ24กรกฎาคมเนี่ยเขมรเนี่ยมันขึ้นไปยึดแล้วนะฮะแต่24เราตีกลับลงไปที่ตีนเขา
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเขาสร้างถนนมาเรื่อยๆจนปัจจุบันตุลาเกือบจะประชิดด้านบนแล้วคุณผู้ชมฮะเห็นใช่ไหม แล้วล่าสุดพลานหิน8ก้อนเอาค้างเพจนี้ไว้นะ ผู้สื่อข่าวได้รับคลิปมาล่าสุด ปรากฏว่าพลานหิน8ก้อนเนี่ยก็คือแถวศรีสะเกษ
ค่ะ
ไปได้ภาพมาก็คือทหารเขมร14นายลาดตระเวนเข้ามาเฉียดเฉียดแล้วกับทางด้านของกองกำลังไทย
อืม
แสดงว่ามันขึ้นมาได้แล้ว ถึงได้บอกว่าครั้งต่อไปถ้าตีเนี่ยเราไม่ต้องยิงลงไปข้างล่างแล้วนะฮะเพราะมันจะขึ้นมาปะทะกับเราข้างบนแล้ว นี่ อันนี้คือพลานหิน8ก้อน
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยยังไม่หมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะกลับมาตรงนี้เนี่ยแหละฮะที่คุณลุงแกโดนจับไปเป็นเฉลยแล้ววันนี้แกห่วงพลานหิน8ก้อนมันมีภาพอีกอันหนึ่งอีกนะเมย์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่ฝั่งพระวิหารค่ะซึ่งเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาด้วยนะคะแล้วก็อยู่ตรงจังหวัดศรีสะเกษของบ้านเราก็จะเห็นทั้งสองฝ่ายทหารไทยทหารเขมรไปลาดตระเวนแล้วเจอกันค่ะปรากฏทหารเขมรนายหนึ่งพูดขึ้นมาว่าถนนของเสียมจากนั้นทหารเขมรนายหนึ่งก็พยายามจะพูดเรื่องถนนนะคะแต่ทหารไทยบอกเฮ้ยไปคุยข้างล่างไปคุยข้างล่างเนี่ยค่ะ
ផ្លូវខាងសៀម ផ្លូវខាងសៀម
អត់ទាន់ដឹងខាងណាទេខាងព្រំដែនខាងអត់គណៈកម្មការព្រំដែនអត់ទាន់វាស់ អត់ទាន់វាស់វែង អញ្ចឹង យើងអត់មានត្រូវមាន
ไม่ใช่ของไทยครับ ไม่ใช่ของไทย
ធ្វើអីទេ
ผมเดินที่ช่วงชิง
เดี๋ยวไปคุยกันข้างล่าง ให้นายไปคุยกันข้างล่าง
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยตัวเหนื่อยข้างโครมมาก
นี่เขมรนี่เขมร
ค่ะ
ถนนของเสียมอันนี้แถวพระวิหารใช่ไหม
ใช่แถวพระวิหาร
ศรีสะเกษ คือเอาจริงถ้าไม่ยุติการยิงเนี่ยโอ้โหมันเสี่ยงจริงนะทหารเราอะคือแบบมัน
ใช่
เดินเดินอยู่เจอกันแบบเมื่อกี้ที่มันว่าเราเป็นวัวใช่ไหมแล้วมันอยู่ยุทธศาสตร์สูงกว่าด้วย
ค่ะ
นี่ คือมันก็ต้องเจอกันจริงๆอะคุณผู้ชมฮะเจอกันแบบทุกวันละมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ภาพพวกนี้คือเขมรถ่าย
ค่ะ
เขมรถ่ายมาฝั่งเราแล้วก็บอกว่านี่ถนนของเขมร นี่ แต่เราก็ไม่ได้ตอบโต้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เห็นรู้สึกจะยกมือถือถ่ายเหมือนกัน
ใช่โทก็ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
นี่ โหเอาจริงคือรู้เลยว่าทหารพวกลาดตระเวนนี่เขาเสี่ยงมากเกิดช่วงไหนภาวะตึงเครียดนี่เจอกันอาจจะใส่กันได้เลยเนี่ยนะฮะ นี่ เอาเรากลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละการคุย
ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ลดการสูญเสียของเราได้ดีที่สุดอย่างวันนี้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่สระแก้วคุณผู้ชมครับเมื่อตอนช่วงลุยหนึ่งได้เล่าไปส่วนหนึ่งก็คือทางชุดที่เป็นชุด กลุ่มสังเกตการประเทศอาเซียนก็คือ
ค่ะ
AOT พล
พลจัตวา
จัตวาซัมซุนริซันบินมูซาลงไปที่พื้นที่ของลุงลุยคุณลุงลุยเนี่ยบอกกับคุณผู้ชมไปแล้วว่านั่นก็คือคุณลุงที่โดนเขมรยึดที่ไป40
ค่ะ
ปีแล้วโดนเผากระต๊อบสุดท้ายเนี่ยลุงได้ที่กลับมาแล้ววันนี้เขาเลยพาคณะผู้สังเกตการเนี่ยไปดูที่ของลุงอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ที่ของลุงลุยเท่านั้นนะฮะวันนี้ผู้สังเกตการเนี่ยคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ เห็นบอกว่าตอนที่เราพาเขาไปดูเนี่ยสิ่งหนึ่งเราก็จะอธิบายเขาได้นั่นก็คือว่าการเดินเข้าไปในพื้นที่เนี่ยยังต้องเดินเป็นแนวตรงเพราะเนื่องจากว่าบางจุดเนี่ยก็ยังเกรงว่าอาจจะยังมีการฝังระเบิดอยู่ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
โดยวันนี้เองเนี่ยหลังจากดูที่ของลุงลุยเที่ยงลายเสร็จแล้วปรากฏว่าตอนบ่าย3 โมงครับอยากให้ดูความคืบหน้านิดหนึ่งบ่าย3 โมงคณะพลจัตวาซัมซุนลิซัน ได้เดินทางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ในพื้นที่นี้
เป็นพื้นที่ดินของคุณลุงเที่ยงลายค่ะซึ่ง AOT ก็ได้เดินเข้าไปจุดที่เป็นแนวชายแดนนะคะก็ต้องเดินตามแนวเส้นที่ทหารกำหนดไว้เพราะเป็นพื้นที่ปลอดภัยเพราะมันมีทุ่นระเบิดที่เขาไปเก็บกู้กันแล้วจุดก่อนหน้านี้นะคะจนกระทั่งถึงจุดที่ประชิดแนวชายแดนซึ่งบริเวณที่เขาเดินเห็นไหมคะจะเดินเป็นแถวเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยออกนอกแถวไม่ได้มันเก็บกู้ทุ่นระเบิดไอ้จุดนี้ปลอดภัยถึงเดินเป็นแถวแบบนี้ได้แล้วก็บริเวณนี้อยู่หลักเขตแดนที่ 47 ถึง 48 ค่ะ
คือมันมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ที่น้องต้าชัญญาลงไปพื้นที่เนี่ยนะครับก็คือที่ดินของลุงลุยเที่ยงลายเนี่ยคือ50ไร่
ค่ะ
เคลียร์ไปแล้ว20ไร่นะครับยังเหลืออีก30ไร่เดี๋ยวลองไปดูสักนิดหนึ่งที่น้องต้าเนี่ยไปพร้อมกับคณะ AOT นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำกินของนายลุยเที่ยงลายชาวบ้านบ้านหนองจานนะครับและเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับหลักเขตแดนที่ 47 แน่นอนที่สุดครับว่าวันนี้คณะ OT ของทางฝ่ายไทยนำโดยพลจัตวาซัมซุนลิซันบินมูซานะครับในฐานะหัวหน้าคณะ AOT ของฝ่ายไทยมีการไปพูดคุยกับคณะ AOT ของฝ่ายกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือคณะ AOT ของทั้งสองฝ่ายกำลังพูดคุยตกลงการเจรจาในการที่จะเคลียร์พื้นที่วัตถุระเบิดว่าจะ เริ่มเก็บกู้กันตั้งแต่พื้นที่ตรงไหนไปถึงพื้นที่ตรงไหนอย่างที่เห็นครับมีทั้งสื่อมวลชนของฝ่ายกัมพูชาชาวบ้านทั่วไปของฝ่ายกัมพูชาและทหารของฝ่ายกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยแล้วก็เดินสำรวจกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของนายลุยเที่ยงลายนายลุยเที่ยงลายมีที่ทำกินจำนวน50ไร่มีการเคลียร์ทุ่นระเบิดไปแล้ว20ไร่ยังเหลือเพียงอีก30ไร่ในการที่รอเคลียร์วัตถุระเบิดนะครับซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่เป็นป่ารกทึบตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องรอการผลสรุปของคณะ IoT ฝ่ายไทยอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งหมดนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ